วันนี้เป็นเรื่องของ thumbnail sketch นะครับ T H U M B N A I L thumbnail แปลว่านิ้วโป้งนะครับ แล้วก็ sketch ก็คือ sketch ภาพทั่วๆไปนะครับ แต่คำว่า sketch เนี่ยแปลว่าการวาดเร็วๆ ไม่ได้ใส่รายละเอียดมากนัก thumbnail แปลว่านิ้วโป้ง ก็คือภาพขนาดเท่านิ้วโป้งนะครับ เราไม่วาดใหญ่มาก เพราะว่าเราต้องการรักษาเวลา แล้วก็ระดมไอเดียให้ได้มากที่สุด อย่างเช่นภาพด้านซ้ายเนี่ย คือเราบอกว่าเราวาดในวิหาร แล้วก็มีทวยเทพที่แบกเสาแบกเพดานอยู่นะครับ เนี่ยก็มีเทพยืนอยู่ แล้วก็ยกมือขึ้นสองข้าง แล้วก็แบกเพดานด้านบน เป็นคานนะ ด้านในก็เหมือนกันนะครับ แบบนี้ และตรงกลางก็มีแสงส่องลงมาเป็นลำ กระทบกับเทวรูปตรงกลาง เกิดเงาขึ้น เกิดเงาเข้มขึ้นมาตรงนี้นะครับ อันไหนที่อยู่ใกล้คนดูสุดแล้วอาจจะใส่ค่าน้ำหนักเข้มขึ้นหน่อย แบบนี้ก็คือเราวาดเร็วๆ แต่ตอนวาดเนี่ย บางคนอาจจะวาดแล้วไม่รู้จะวาดยังไงนะครับ ก็ต้องหา reference หาข้อมูลก่อนนะครับ ที่เราจะวาดว่าเราเป็นที่ไหนอะไรยังไงบ้าง แล้วก็กำหนดจุดรวมสายตาเนอะ อย่างในภาพนี้ คือทุกอย่างวิ่งไปจุดตรงกลาง เพราะฉะนั้นเส้นขอบฟ้าหรือเส้นระดับสายตาเนี่ยคืออยู่ประมาณนี้นะครับ การวาด thumbnail sketch คือการวาดแค่หยาบๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องไปลง detail มากนัก อย่างในภาพนี้ก็เช่นกัน ก็จะเห็นว่าวิ่ง จะเห็นว่ามันวิ่งเข้าไปที่จุดศูนย์กลางของภาพตรงนี้นะครับ ภาพอย่างนี้ก็เป็น basic เลย คือทุกอย่างวิ่งเข้าหาตรงกลาง เป็นจุดรวมสายตา1จุด จริงๆจะทำ2จุดก็ได้นะครับ หรือเราอาจจะบอกว่าจัดเป็นแบบตัว L ก็ได้ นี่คือเป็น space ที่อยู่ด้านหน้า แล้วก็มีส่วนที่เป็นอยู่ไกลๆนะครับ อันนี้ แล้วก็มีส่วนที่เป็นว่างๆ ตรงนี้เรียกว่า negative space นะครับ negative negative ก็คือลบใช่ไหมครับ มันจะเป็น positive positive คือส่วนที่มีของอยู่ มี object อยู่นะครับ อันนี้ก็ถือตรงนี้ก็เป็น positive เหมือนกันนะ เพราะเป็นวัตถุเหมือนกัน แต่ว่าส่วนที่เป็นท้องฟ้าว่างๆ หรือไม่มีอะไรเลยเนี่ย เรียกว่าเป็น negative การออกแบบภาพที่ดีควรจะมี negative ผสมอยู่ด้วยนะครับ แต่ไม่ต้องเยอะ อย่างนี้ก็คืออย่างตรง area ตรงนี้นะครับ ว่างๆ ตรงนี้ก็คือเป็น negative เหมือนกัน คือเรามี negative เพื่อให้มีส่วนที่เราสามารถพักสายตาได้ ไม่ต้องแน่นเกินไปนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็น negative space อยู่ หรือตรงนี้นะครับท้องฟ้าเนี่ย ก็ถือเป็น negative space เหมือนกันนะครับ ตอน sketch นี่จะ sketch ในสมุดธรรมดาก็ได้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีคอมก็คือ sketch ธรรมดาเลย อย่างภาพนี้เส้นขอบฟ้าอยู่ข้างบนแล้วนะครับ ก็มีจุดรวมสายตาอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะเรียกเป็น rule of third ก็ได้นะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็จะวิ่งแนวลึกเนี่ยก็จะวิ่งเข้ามา หาจุดรวมสายตาตรงนี้ หรือจุดรวมสายตาอย่างภาพขวามือเนี่ย วิ่งออกมาตรงข้างนอกภาพเลยก็ได้นะครับ ก็คือจุดนี้อยู่ข้างนอกภาพก็ได้เหมือนกันเนี่ยเป็น VP มันก็ทำให้ภาพดูกว้างขึ้นนะครับ ไม่แคบเกินไป หรือจุดรวมสายตาจะอยู่ด้านล่างเลยก็ได้นะครับ เหมือนเป็นมุมมองที่หนอนคลานอยู่กับพื้นน่ะ เราก็จะเห็นส่วนที่ลอยฟ้าอยู่เยอะแยะเลย จุดรวมสายตาจะอยู่ข้างล่างแทนลักษณะนี้นะครับ ส่วนใครที่จะวาดเนี่ยนึกไม่ออกจะวาดไงก็วาดเป็นแบบ ภาพเล็กๆใช่ไหมครับ แล้วเราก็ตีจุดรวมสายตานะครับ แล้วก็ใส่เส้นความลึกเข้าไปอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน เช่นเราบอกว่าภาพนี้เนี่ย เราเป็นหนอนใช่ไหมอาจจะมองเห็นส่วนที่เป็น สิ่งที่อยู่ลอยฟ้าขึ้นไปเป็นหลังคาก็ได้ ตรงนี้คือเป็นหลังคานะครับ นี่อาจจะเป็นด้านหน้า น่าเป็นสะพานหรือเป็น ส่วนที่เป็นส่วนแหลมๆขึ้นไปของสะพานแล้วกัน นี่ก็เป็น เหมือนราวสะพานนะครับ อันนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นมืดๆ คนอาจจะเดินอยู่ใต้สะพานตรงนี้เป็นทางเดินเล็กๆ ต้องวิ่งเข้าไปหาจุดรวมสายตาเนอะเป็นทางเดินเล็กๆ แล้วก็มีคนยืนอยู่ใต้สะพาน นี่อาจจะเป็นเรือใบที่ลอยอยู่ในแม่น้ำอะไรเงี้ยนะครับ ใต้สะพาน อาจจะเล็กไปอาจจะใหญ่หน่อยก็ได้ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ ไอ้ตรงไกลๆนี่อาจจะเป็นหมู่ตึกไกลๆก็ได้ ประมาณอย่างนี้นะครับ หรืออีกช่องหนึ่งเราบอกว่า เราวาดเป็นจุดรวมสายตา2จุดได้ไหม ก็ได้ อย่างเช่น นี่เป็นเส้นขอบฟ้าใช่ไหมครับ จุดรวมสายตาจุดหนึ่งอาจจะอยู่ตรงนี้ อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็วาดสันมาก่อนตรงกลาง ไม่ต้องกลางมากก็ได้ครับ คือในภาพ thumbnail sketch เนี่ย วาดความลึกวิ่งเข้าไป อีกอันนึงก็คือลึกประมาณนี้ สมมติว่าเราทำเป็น ตัว วัด ของ อินเดียแล้วกันสมมตินะครับ นี่ก็เป็นสันใช่ไหมครับ แล้วก็มีประตูทางเข้า แล้วก็ อันนี้ก็คือ เป็นความลึก ตัววัดอาจจะ ประมาณนี้ อันนี้ใช้สีชมพูวาดสดใสเชียว อันนี้เป็นช่องที่ลึกเข้าไปนะครับ เราบอกว่าอาจจะเป็น ข้างบนเนี่ยเป็นยอดเจดีย์ สูงๆ อาจจะวาดเลยไปหน่อยก็ได้นะครับ เป็น thumbnail แต่เดี๋ยวตอนทำไปวาดจริงๆในคอมแล้วก็ค่อยลดขนาดลงมาก็ได้นะครับ อาจจะมีประตูซุ้มด้านหน้า เป็นเทวาลัยอะไรเงี้ยนะครับ มีชื่ออยู่ด้านหน้าก็ลองเขียนไป มีช่องสลักหน้าต่าง ยิ่งลึกก็ยิ่งเล็กนะครับ อาจจะบอกว่ามีตึกอยู่ข้างหลังตึกนึงใหญ่ๆสูงขึ้นมา อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วข้างหน้าก็มีคนเดิน มีพุ่มไม้วางอยู่ อาจจะมีแนวที่เป็น ตัวตึกเชื่อมต่ออีกข้างนึงก็ได้ มีประตูเล็กๆอีก เปิด2จุดเนี่ยด้านข้างจะต้อง ตั้งฉากนะ อันนี้มันเอียงไปหน่อยนึง นี่เป็นส่วนหลังคา อะไรเงี้ยนะครับ นี่คือการ sketch ตรงนี้ก็เป็น negative space โล่งๆเนี่ย โล่งๆอยู่ แต่ว่าถ้ามันโล่งไปเราอาจจะใส่เป็น background ไกลๆก็ได้นะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นพื้นทางเดินให้คนเดินก็ได้นะครับ หรือเป็นทางเข้าก็ได้ นี่เรียกว่า thumbnail sketch ก็คือเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ เราลอง ร่างมาสัก 6-7 ภาพ หรือ 8 ภาพตามสล็อตนี้เลยก็ได้นะครับ ใส่ไอเดียเข้ามา แล้วก็ค่อยมาเลือกลงสีอีกทีหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะว่า negative space ให้มีด้วยแต่อย่าเยอะมากเกินไป เหมือนเป็นที่พักสายตานะ แต่ถ้ามันมีพักเยอะเกินไป เราก็ไม่รู้จะมองอะไรในภาพนะครับ ก็ประมาณนี้ ลองสเก็ตดูนะครับ ทำในกระดาษก็ได้หรือใน คอมหรือใน iPad ก็ได้นะ ทำเป็นแค่ช่องเล็กๆพอ อย่าทำใหญ่มาก ถ้าไม่รู้จะวาดอะไรก็ลองหา reference เยอะๆนะครับ แล้วก็ลองตีเป็นเส้น แนวลึกให้ได้ก่อน หรือว่าจะวางเป็นแค่ รูปร่าง คร่าวๆไปเลยก็ได้นะครับ รูปร่างเป็นรูปดอกบัว รูปสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม แนวสี่เหลี่ยมผืนผ้า วงกลม ซ้อนไปซ้อนมาอย่างนี้ได้นะครับ คือเป็นการวางเป็น abstract shape เหมือนก็ได้ แล้วเราค่อยมานึกถึง detail ว่าเราจะเติมอะไรเป็นตึกอะไรนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ sketch เป็นช่องเล็กๆมา แล้วเดี๋ยวส่งให้ดูกัน